เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยนะคะ และคณะเยี่ยมชมจังหวัดราชบุรีค่ะ พร้อมกับเดินทางมาศึกษาวิถีการดำเนินชีวิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ ที่ห้องประชุมหลวงยกกระบาดชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดราชบุรี นายสุเทพโกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยนายณรงค์พลละเอียด นายณรงค์คลองชน นายเจน รัตนพิเชษชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัด ขอให้การต้อนรับนายอ้วนพรหมจักร เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย และคณะที่เดินทางมาเยี่ยมชมจังหวัดราชบุรี พร้อมทั้งศึกษาวิถีการดำเนินชีวิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งจากการพบปะพ่อเมืองราชบุรีครั้งนี้นายอ้วนพรหมจากเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยเผยว่า ทางสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเตรียมเชื่อมต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และสาธารณรัฐประชาชนจีน ด้วยการสร้างทางรถไฟเชื่อมต่อระหว่าง 3 ประเทศ เพื่อสืบสานความสัมพันธ์อันดีทั้งด้านเศรษฐกิจและวัฒนธรรม รวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามภายหลังเสร็จสิ้นการพบปะทางนายอ้วนพรหมจักรเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย ได้ออกเดินทางไปยังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรี เพื่อศึกษาวัฒนธรรมประเพณี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมถึงเดินทางไปเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวไทยทรงดำบ้านดอนคลังและบ้านบัวงามอำเภอดำเนินสะดวก และพี่น้องชาวไทยลาวเวียงอำเภอบ้านโป่งและตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธารามในโอกาสนี้ด้วย
ก็จะยาวหน่อย ขึ้นมา บ้านคา